สวัสดีค่ะ ในบรรดากษัตริย์ของเกาหลี พระเจ้าทงมยอง หรือชูโม หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ จูมง ถือเป็นหนึ่งในกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ และมีชื่อเสียงโด่งดังมากที่สุดในปัจจุบัน เพราะนอกจากพระองค์จะเป็นผู้ก่อตั้งอาณาจักรสำคัญอันเป็นรากฐานของอารยธรรมเกาหลีแล้ว พระองค์ยังมีความสามารถเป็นเลิศในหลาย ๆ ด้าน อีกทั้งยังมีเรื่องราวชีวิตที่น่าสนใจ จนถูกนำมาทำเป็นซีรีส์หลายครั้งอีกด้วย ดังนั้นในวันนี้แคทจะมาเล่าตำนานและการผจญภัยของกษัตริย์จูมงให้ฟังกัน โดยอ้างอิงจากแหล่งข้อมูลที่ระบุใต้คลิปนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ต้นกำเนิดวีรกษัตริย์ ประวัติของกษัตริย์จูมงนั้นมีข้อมูลที่ไม่ค่อยชัดเจน และมีหลายตำนานนะคะ เนื่องจากมีความเก่าแก่ค่อนข้างมาก คือมากกว่า 2,000 ปีมาแล้ว โดยแคทจะอ้างอิงข้อมูลส่วนใหญ่จากซัมกุกซากี ซึ่งเป็นบันทึกประวัติศาสตร์ที่เป็นที่ยอมรับมากที่สุดเป็นหลักนะคะ โดยเรื่องมีอยู่ว่ากษัตริย์กึมวาแห่งแคว้นพูยอ ซึ่งเป็นแคว้นโบราณ ตั้งอยู่ทางตอนเหนือของประเทศเกาหลีในปัจจุบัน พระองค์ได้พบกับนางยูฮวาธิดาของเทพฮาแบก หรือเทพแห่งน้ำ ในระหว่างที่ทรงเสด็จออกล่าสัตว์ นางยูฮวาได้เล่าว่านางถูกบิดาเนรเทศออกมา เนื่องจากนางไปมีความสัมพันธ์กับแฮโมซู ซึ่งเป็นโอรสสวรรค์จนตั้งครรภ์ โดยไม่ได้รับความเห็นชอบจากบิดา กษัตริย์กึมวาทรงต้องพระทัยในตัวนางยูฮวา จึงโปรดให้นำตัวมาเป็นพระสนม และเมื่อองค์ชายจูมงทรงประสูติประมาณช่วงปีที่ 58 ก่อนคริสตกาล กษัตริย์จึงทรงรับเลี้ยงจูมงไว้ในฐานะบุตรบุญธรรมของพระองค์ค่ะ ข้อมูลต้นกำเนิดของจูมงนั้น เป็นตำนานลักษณะกึ่งเทพ และแฝงไปด้วยปาฏิหาริย์ต่างๆ อยู่พอสมควรค่ะ เช่น พระองค์ทรงเกิดจากไข่ขนาดยักษ์ เป็นต้น นักประวัติศาสตร์คาดกันว่า เรื่องเหนือธรรมชาติเหล่านี้ได้ถูกแต่งขึ้นภายหลัง เพื่อให้พระองค์มีความเป็นสมมุติเทพ แท้จริงแล้ว พระองค์น่าจะเป็นบุตรนอกสมรสของกษัตริย์กึมวา และนางสนมยูฮวา โดยไม่ทราบที่มาของบิดาที่แท้จริงมากกว่า แต่อย่างไรก็ตาม ประเด็นหลักในบันทึกของทั้งเกาหลีและจีน จะมีเนื้อหาที่ตรงกันก็คือ การที่พระองค์เป็นผู้ก่อตั้งอาณาจักรสำคัญของเกาหลีค่ะ โดยหลังจากจูมงได้ถือกำเนิดขึ้นแล้ว กษัตริย์กึมวาได้ให้การเลี้ยงดูและให้การศึกษากับพระองค์เทียบเท่ากับพระโอรสแท้ๆ ซึ่งเป็นองค์ชายทั้งหมด 7 พระองค์ด้วยกัน เมื่อมีอายุได้ 7 ขวบ องค์ชายจูมงนั้นมีความแข็งแรงมาก อีกทั้งยังมีความสามารถพิเศษในการธนู ไม่ว่าจะเป็นการประดิษฐ์คันธนู ลูกธนู รวมถึงความสามารถในการยิงธนูที่แม่นยำ ว่ากันว่า พระองค์สามารถยิงแมลงวันได้จากลูกธนูที่ประดิษฐ์จากต้นอ้อ ทำให้พระองค์มีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับจากผู้คนว่าเป็นผู้ที่ยิงธนูได้เก่งที่สุดในภูยอ จนได้รับฉายาว่าจูมง ซึ่งเป็นคำแสลงในท้องถิ่นที่ใช้เรียกผู้ที่เก่งกาจในการยิงธนู และก็คือชื่อที่ถูกนำมาใช้กันอย่างแพร่หลายที่เรารู้จักกันนั่นเองค่ะ อย่างไรก็ตาม เมื่อองค์ชายจูมงเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ ความสามารถที่โดดเด่นในหลาย ๆ เรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเล่าเรียน หรือการต่อสู้ และที่เหนือชั้นเป็นอย่างมากก็คือการยิงธนู ได้กลายเป็นชนวนเหตุให้องค์ชายทั้ง7ซึ่งมีความสามารถด้อยกว่าจูมงในทุกๆด้าน เริ่มมีความอิจฉาริษยา โดยเฉพาะองค์ชายแทโซ ซึ่งเป็นบุตรคนโตของกษัตริย์กึมวา เริ่มมีความเครียดแค้น และเกรงว่าจูมงอาจจะมาแย่งตำแหน่งรัชทายาท พระองค์จึงคิดที่จะกำจัดจูมงเสียให้พ้นทาง โดยได้ทรงพยายามทูลพระบิดาว่า องค์ชายจูมงนั้นไม่ใช่บุตรของมนุษย์ และควรถูกกำจัดเสีย เพราะจะนำความเดือดร้อนมาสู่ราชวงศ์ แต่พระบิดาไม่ทรงคล้อยตาม และทรงมอบหมายให้องค์ชายจูมง มีตำแหน่งเป็นผู้ดูแลม้าของพระราชวงศ์ค่ะ การได้รับหน้าที่ดูแลม้าทำให้องค์ชายจูมงได้พัฒนาความสามารถพิเศษเพิ่มเติมในเรื่องของการคัดเลือกม้า การเลี้ยงม้า และการขี่ม้า ดังนั้นเมื่อพระบิดาเสด็จออกล่าสัตว์ร่วมกับพระราชวงศ์ ม้าขององค์ชายจูมงจึงมีความเร็วกว่าม้าตัวอื่นๆ และเมื่อประกอบกับความสามารถในการยิงธนูที่เป็นเลิศ องค์ชายจูมงสามารถล่าสัตว์ได้จำนวนมากกว่าพระราชวงศ์องค์อื่นๆอย่างชัดเจน เป็นเหตุให้องค์ชายแทโซและพระอนุชาอีก6พระองค์ทรงไม่พอพระทัยองค์ชายจูมงมากยิ่งขึ้นไปอีก องค์ชายแทโซจึงเริ่มสมคบกับองค์ชายองค์อื่นๆ เพื่อวางแผนสังหารจูมง แต่ทว่าพระนางยูฮวามารดาของจูมงได้ล่วงรู้แผนนี้เสียก่อน จึงทรงแนะนำให้พระโอรสเสด็จหนีออกนอกแคว้นไปเสีย องค์ชายจูมงจึงต้องเดินทางออกจากแคว้นภูยอไปทางตะวันออก แต่ในบางข้อมูลก็บอกว่าตะวันออกเฉียงใต้หรือทางใต้นะคะ โดยในช่วงเวลานั้น พระองค์ได้มีพระชายาแล้วก็คือ พระนางเยชี หรือที่ในซีรีส์จะเรียกกันว่า พระนางเยโซยาค่ะ ซึ่งพระนางกำลังตั้งครรภ์องค์ชายยูรีอยู่ แต่องค์ชายจูมงไม่สามารถนำพระชายาไปกับพระองค์ได้ เนื่องจากพระนางถูกจับเป็นตัวประกันไว้ที่แคว้นภูยอค่ะ การก่อตั้งอาณาจักร หลังจากที่ถูกปองร้ายจากเหล่าองค์ชายในแคว้นภูยอ องค์ชายจูมงและคนสนิทอีก3คนคือ โออี มารี และฮยอบโบ จึงได้หนีออกจากแคว้นภูยอ แต่แล้วก็ถูกไล่ล่าโดยทหารขององค์ชายแทโซ จนมาถึงแม่น้ำออมซาซู ในตอนนั้นเอง พระองค์ทรงเห็นว่าไม่สามารถหนีต่อไปได้แล้ว จึงอธิษฐานขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือ และด้วยความที่เป็นบุตรแห่งเทพ เหตุอัศจรรย์ก็ได้เกิดขึ้น นั่นคือเหล่าเต่าปลาได้รวมตัวกันขึ้นเป็นสะพานให้พระองค์ได้ข้ามไป และหลังจากที่พระองค์ปลอดภัยแล้ว สะพานนี้ก็สลายตัวออก ทำให้เหล่าทหารที่ตามมาไม่สามารถติดตามไล่ล่าพระองค์ต่อไปได้ค่ะ ต่อมาพระองค์และสหายก็เดินทางมาถึงเขตที่เรียกว่าโชลบน ที่อยู่บริเวณคาบสมุทรเหลียวตง และตัดสินใจทำการตั้งหลักแหล่งอยู่บริเวณแม่น้ำพีริวซู จากนั้นเมื่อชาวบ้านได้ล่วงรู้ถึงความสามารถและบารมีของพระองค์ ก็เริ่มอพยพมาอยู่ด้วย องค์ชายจูมงจึงเริ่มก่อตั้งอาณาจักรของพระองค์เอง โดยพระองค์และพวกสามารถบุกเข้าตีแคว้นต่างๆในบริเวณโดยรอบได้5แคว้น แต่ในบางข้อมูลก็บอกว่า6แคว้นนะคะ จากนั้นจึงทรงก่อตั้งแคว้นใหม่ของพระองค์เองขึ้นมาอย่างเป็นทางการได้สำเร็จในปีที่ 37 ก่อนคริสตกาล มีชื่อว่าแคว้นโกคูรยอ ซึ่งแปลว่าปราสาทในที่สูง นอกจากนี้พระองค์ทรงเปลี่ยนแซ่หรือชื่อสกุลของพระองค์เอง จากแฮซึ่งเป็นสกุลของพระบิดาบุญธรรม เป็นโก ซึ่งเป็นสกุลเดิมของพระองค์ และได้สถาปนาเป็นกษัตริย์พระองค์แรกของแคว้น มีพระนามว่าพระเจ้าทงมยอง ด้วยพระชันษาเพียง 21 ปี ซึ่งต่อมาแคว้นโกคูรยอนี้ได้กลายเป็นแคว้นที่ใหญ่ที่สุดของยุคสามก๊กเกาหลี หรือซัมกุกชีแด โดยอาณาจักรนี้มีระยะเวลานานมากกว่า 700 ปี มีกษัตริย์ในราชวงศ์โกถึง 28 รัชกาล และเป็นรากฐานสำคัญของวัฒนธรรมเกาหลีในปัจจุบันค่ะ ในระหว่างการก่อตั้งแคว้นโกคูรยอนั้น องค์ชายจูมงได้พบรักกับพระนางโซซอโน หรือยอนโซซอโน ซึ่งตามบันทึกในพงศาวดารของเกาหลีได้กล่าวไว้ว่า พระนางทรงเป็นธิดาของยอนทาบัล หัวหน้าเผ่าผู้ร่ำรวย และเป็นที่นับหน้าถือตาในเขตโชลบนค่ะ ทั้งนี้พระนางโซซอโนทรงช่วยสนับสนุนองค์ชายจูมงในหลายๆด้าน ในระหว่างการก่อตั้งอาณาจักรใหม่ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านทรัพย์สินหรือเสบียงอาหาร และต่อมาเมื่อองค์ชายจูมงทรงสามารถรวบรวมแคว้นต่างๆเป็นหนึ่งเดียวได้แล้ว จึงทรงเลือกเมืองโชลบนเป็นราชธานีของแคว้นโกคูรยอ และทรงอภิเษกสมรสกับพระนางโซซอโน ในช่วงเวลาเดียวกันกับที่ทรงสถาปนาขึ้นเป็นกษัตริย์ โดยพระนางมีพระราชโอรสสองพระองค์ด้วยกันคือ องค์ชายพีริว และองค์ชายอนโจค่ะ ในปีที่ 37 ก่อนคริสตกาล การก่อสร้างเมืองโชลบน เมืองหลวงแห่งแรกของอาณาจักรโกคูรยอ พร้อมด้วยพระราชวังหลวงก็เสร็จสมบูรณ์ ซึ่งใช้เวลาสร้างไปทั้งหมดเกือบ 4 ปีด้วยกันนะคะ โดยในรัชสมัยของกษัตริย์จูมง พระองค์ได้ทำการปราบปรามแคว้นต่างๆ เช่น มาลกัล แฮงอินกุก พีริวกุก และพกกกจอ อีกทั้งยังขยายดินแดนของแคว้นโกคูรยอให้ยิ่งใหญ่ ทำให้มีประชาชนทั้งชาวท้องถิ่นเกาหลี และชาวจีน อพยพมาอาศัยอยู่ในราชอาณาจักรเป็นจำนวนมากค่ะ ต่อมาในปีที่ 24 ก่อนคริสตกาล พระนางยูฮวา พระมารดาของพระองค์ได้สิ้นพระชนม์ลงในพระราชวังที่พูยอ โดยพระเจ้ากึมวาทรงโปรดให้จัดงานพระศพของพระนางให้เทียบเท่ากับพระมเหสี ถึงแม้ว่าจะเป็นเพียงพระสนมก็ตาม ดังนั้นเพื่อเป็นการตอบแทนพระคุณของกษัตริย์กึมวา พระบิดาบุญธรรม และเพื่อรักษาความสัมพันธ์อันดีกับแคว้นพูยอ กษัตริย์จูมงจึงได้ส่งของกำนัลจำนวนมากไปให้กับกษัตริย์กึมวาในช่วงเวลาดังกล่าวด้วยค่ะ ต่อมาในปีที่ 19 ก่อนคริสตกาลได้เกิดความซับซ้อนของความสัมพันธ์ในราชวงศ์ขึ้น เมื่อพระนางเยโซยาและองค์ชายยูรีได้หนีจากการเป็นตัวประกันออกจากแคว้นพูยอ และสามารถเดินทางไปยังแคว้นโกคูรยอ เพื่อเข้าพบกษัตริย์จูมงได้สำเร็จ ซึ่งกษัตริย์จูมงก็ยินดีเป็นอย่างมาก เนื่องจากทรงเข้าใจว่าทั้งสองพระองค์นั้นได้สิ้นพระชนม์ไปแล้ว พระองค์จึงทรงสถาปนาพระชายาเยขึ้นเป็นพระมเหสี พร้อมกับสถาปนาองค์ชายยูรี พระราชโอรสองค์โต ขึ้นเป็นองค์รัชทายาทค่ะ เหตุการณ์นี้ทำให้พระมเหสีโซซอโนเกิดความลำบากใจ เกรงว่าในอนาคตบุตรชายของกษัตริย์จูมงจะทำการแย่งชิงอำนาจกันเอง เนื่องจากองค์ชายพีริวซึ่งเป็นพระโอรสองค์โตของพระนางโซซอโน มองว่าองค์ชายยูรีนั้นไม่สมควรได้เป็นรัชทายาท เพราะไม่เคยได้มีส่วนช่วยเหลือในการก่อตั้งแคว้นโกคูรยอมาก่อน ต่างกับพระมารดาของพระองค์ ซึ่งทรงอยู่เคียงข้างและให้ความช่วยเหลือกษัตริย์จูมงมาโดยตลอด ดังนั้นเพื่อหลีกเลี่ยงความขัดแย้งที่อาจจะเกิดขึ้น พระนางจึงตัดสินใจสละตำแหน่งพระมเหสี จากนั้นพระนางและพระราชโอรสทั้งสองพระองค์คือ องค์ชายพีริวและองค์ชายออนโจได้อพยพจากโกคูรยอเพื่อมุ่งลงใต้ พร้อมด้วยทหารกับชาวบ้านจำนวนหนึ่ง เพื่อไปก่อตั้งอาณาจักรใหม่ค่ะ ปีต่อมากษัตริย์จูมงได้เสด็จสวรรคตลงด้วยพระชันษาเพียง 40 ปี โดยจากหลักฐานต่างๆทางประวัติศาสตร์ ยังไม่มีข้อมูลที่ชัดเจนเกี่ยวกับสาเหตุการสวรรคตระบุเอาไว้นะคะ แต่มีบางตำนานกล่าวว่าทรงเกิดความเบื่อหน่ายในการปกครอง และเสด็จไปที่ภูเขาแห่งหนึ่ง และได้สวรรคตลงที่นั่นค่ะ โดยกษัตริย์จูมงได้รับการเชิดชูเกียรติ และเคารพบูชาอย่างมากในเกาหลีเลยนะคะ เนื่องจากเหตุผลหลัก 3 ประการดังนี้ค่ะ 1. ทรงมีอัจฉริยภาพในการยิงธนู 2. ทรงสามารถสถาปนาแคว้นโกคูรยอได้ตั้งแต่ตอนที่มีอายุเพียง 21 ปี 3. ทรงสามารถขยายแคว้นโกคูรยอที่อยู่ทางเหนือสุดของประเทศให้มีความรุ่งเรืองและมั่นคง จนกลายเป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่และเป็นเบ้าหลอมของวัฒนธรรมเกาหลีในเวลาต่อมา โดยในช่วงที่รุ่งเรืองที่สุดก็คือรัชกาลของพระเจ้าควางแกโทมหาราช กษัตริย์องค์ที่ 19 ซึ่งเป็นหนึ่งในกษัตริย์ไม่กี่พระองค์ที่ได้รับการยกย่องให้เป็นมหาราชในเกาหลีนะคะ พระองค์ได้วางรากฐานทางการทหาร และทำให้อาณาจักรเจริญรุ่งเรืองถึงขีดสุด จนถูกเรียกว่าเป็นยุคทอง ซึ่งช่วงดังกล่าวเป็นยุคที่คาบเกี่ยวกับยุคสามก๊กของจีน โดยอาณาจักรโกคูรยอนั้นมีพื้นที่ติดกับอาณาจักรวุยก๊กของโจโฉ และเคยเสียดินแดนหน้าด่านให้กับจีน แต่ต่อมาราชวงศ์จีนเกิดความวุ่นวาย พระเจ้าควางแกโทจึงส่งทหารไปยึดเอาดินแดนกลับคืนมาเป็นของเกาหลีได้สำเร็จค่ะ นอกจากนี้นะคะ พระองค์ก็ยังสามารถขยายดินแดนไปถึงบางส่วนของรัสเซีย แมนจูเรีย และมองโกเลีย อีกทั้งยังเป็นพันธมิตรทางการค้ากับประเทศญี่ปุ่นอีกด้วยค่ะ ด้วยเหตุนี้ แคว้นโกคูรยอจึงถือเป็นแคว้นที่มีความสำคัญกับประวัติศาสตร์เกาหลี และเบ้าหลอมสำคัญของวัฒนธรรมเกาหลีในปัจจุบัน ทำให้กษัตริย์จูมงและควางแกโทมหาราชจึงถูกนำมารำลึกถึงอยู่เสมอ เพื่อปลูกจิตสำนึกในความรักชาติของชาวเกาหลีรุ่นต่อๆมา โดยกษัตริย์จูมงนั้นถือเป็นวีรบุรุษของประเทศ เรื่องราวของพระองค์ถูกนำมาถ่ายทอดหลายครั้ง ทั้งในรูปแบบซีรีส์และแอนิเมชัน โดยแต่ละเวอร์ชันจะมีรายละเอียดที่แตกต่างกันออกไปค่ะ ขึ้นอยู่กับการตีความ โดยในปัจจุบันสุสานของพระองค์นั้นตั้งอยู่ที่เมืองเปียงยาง ประเทศเกาหลีเหนือค่ะ เหตุการณ์หลังการสวรรคต และผลงานของพระโอรสทั้งสามพระองค์ เมื่อสิ้นกษัตริย์จูมงแล้ว องค์รัชทายาทยูรีจึงเสด็จขึ้นครองราชย์เป็นพระเจ้ายูรีแห่งโกคูรยอ พร้อมกับสถาปนาพระมเหสีเยโซยาขึ้นเป็นพระพันปีค่ะ โดยพระองค์ได้รับการบันทึกไว้ว่าเป็นกษัตริย์ที่พระปรีชาสามารถ โดยทรงขยายแคว้นโกคูรยอให้ยิ่งใหญ่ขึ้นกว่าเดิม และทรงครองราชย์อยู่ถึง 37 ปีค่ะ ในส่วนของอาณาจักรพูยอที่กษัตริย์จูมงเคยอาศัยและเติบโตอยู่ก่อนหน้านี้นั้น ภายหลังจากการสวรรคตของกษัตริย์กึมวา พระบิดาบุญธรรมของจูมงแล้ว องค์ชายแทโซที่เป็นไม้เบื่อไม้เมากับจูมงก็ได้ขึ้นครองราชย์แทน จนกระทั่งในปีคริสตศักราชที่ 22 กษัตริย์พระองค์ที่ 3 ของอาณาจักรโกคูรยอ มีพระนามว่าพระเจ้าแทมูซิน ซึ่งเป็นหลานปู่ของกษัตริย์จูมง หรือพระเจ้าทงมยอง พระองค์ได้รับการยกย่องในพระปรีชาสามารถในการรบเช่นเดียวกับพระบิดาและพระอัยกา โดยในรัชสมัยนั้นเอง พระองค์ทรงยกทัพเข้าปราบปรามแคว้นพูยอ และสังหารกษัตริย์แทโซได้สำเร็จ เป็นผลให้แคว้นพูยอได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของแคว้นโกคูรยอตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา และทำให้แคว้นโกคูรยอได้กลายเป็นแคว้นที่มีขนาดใหญ่ที่สุดและเข้มแข็งที่สุดทางตอนเหนือของคาบสมุทรเกาหลีค่ะ ฝ่ายพระโอรสอีกสองพระองค์ที่ได้อพยพจากโกคูรยอไปก่อนหน้านี้ พร้อมด้วยพระมารดาคือพระนางโซซอโนนั้น ก็ได้ไปก่อตั้งแคว้นใหม่ขึ้นทางด้านตะวันตกเฉียงใต้ของแม่น้ำฮัน อย่างไรก็ตาม ในบางตำนานได้กล่าวถึงความเป็นไปได้ที่พระโอรสองค์โตคือ องค์ชายพีริว หรือไม่ก็พระโอรสทั้งสองพระองค์นั้นไม่ใช่บุตรแท้ๆของกษัตริย์จูมง แต่เป็นลูกติดของพระนางโซซอโน จากการแต่งงานครั้งแรกกับอูแท ซึ่งเป็นญาติห่างๆของจูมง แต่เขาได้เสียชีวิตตั้งแต่ยังหนุ่ม พระนางโซซอโนจึงได้อภิเษกเป็นครั้งที่สองกับกษัตริย์จูมง และพระองค์ก็ได้รับบุตรชายของนางมาเป็นบุตรบุญธรรม และได้ร่วมเลี้ยงดูมาประหนึ่งเป็นพระโอรสของพระองค์เองค่ะ หลังจากที่ทั้งสามแม่ลูกได้ร่วมกันก่อตั้งแคว้นใหม่แล้ว ในช่วงแรกก็ราบรื่นดี แต่หลังจากนั้นไม่นาน พระนางโซซอโนก็ได้สิ้นพระชนม์ลง และพระโอรสทั้งสองก็เริ่มมีเรื่องขัดแย้งกัน โดยเฉพาะเกี่ยวกับการตั้งเมืองหลวงของแคว้น เนื่องจากองค์ชายพีริวต้องการตั้งเมืองทางตะวันตก ชื่อว่ามิซูฮล ซึ่งปัจจุบันก็คือเมืองอินชอน ที่ตั้งของสนามบินนานาชาติของเกาหลีนะคะ แต่องค์ชายออนโจเลือกที่จะไปตั้งเมืองทางตะวันออก ชื่อว่าวิเรซอง ซึ่งในปัจจุบันก็คือเมืองฮานัมค่ะ ทั้งสองจึงแยกกันทำการปกครองเมืองของตนเอง แต่ทว่าต่อมาเมืองขององค์ชายออนโจนั้นรุ่งเรืองมากกว่าเมืองขององค์ชายพีริวอย่างเห็นได้ชัด เป็นเหตุให้องค์ชายพีริวเสนอให้รวมเมืองกันเสีย โดยในการรวมเมืองนั้น พระองค์ได้ทวงสิทธิ์ที่ตนจะได้ขึ้นเป็นกษัตริย์ เพราะเป็นพี่ชายคนโต แต่องค์ชายออนโจไม่เห็นด้วย เพราะตนเป็นคนที่ก่อตั้งเมืองได้สำเร็จมากกว่า ทั้งสองพระองค์จึงยกทัพมาต่อสู้กัน และด้วยเหตุที่ทัพขององค์ชายพีริวมีกำลังน้อยกว่า พระองค์จึงต้องพ่ายแพ้และได้ปลิดชีพตนเองไปในที่สุดค่ะ หลังจากนั้น องค์ชายออนโจก็ได้ขึ้นเป็นกษัตริย์ของแคว้นอย่างสมบูรณ์ มีพระนามว่าพระเจ้าออนโจ พระองค์ทำการรวมเมืองขององค์ชายพีริวเข้ากับเมืองของตน และขยายเมืองลงไปทางใต้เพิ่มมากขึ้น จากนั้นทรงตั้งชื่อแคว้นใหม่นี้ว่า แคว้นแพ็กเจ โดยกษัตริย์ออนโจได้เปิดศึกกับชนเผ่าต่างๆทางใต้ของคาบสมุทรเกาหลี และทรงได้รับชัยชนะอย่างต่อเนื่อง ทำให้แคว้นแพ็กเจมีความเข้มแข็งขึ้นเป็นอย่างมาก ถึงแม้จะไม่ได้มีขนาดใหญ่เท่าโกคูรยอ แต่แคว้นแพ็กเจก็ได้กลายเป็นหนึ่งใน3อาณาจักรสำคัญในช่วงสามก๊กของเกาหลี ทั้งนี้ความเก่งกาจของพระเจ้าออนโจ ซึ่งแตกต่างจากองค์ชายพีริวพี่ชายนั้นทำให้มีผู้สันนิษฐานว่าพระองค์น่าจะเป็นพระโอรสแท้ๆของกษัตริย์จูมงค่ะการเกิดขึ้นของแคว้นโกคูรยอและแพ็กเจนั้นทำให้ประวัติศาสตร์เกาหลีเข้าสู่ยุคที่เรียกว่าสามก๊กเกาหลีโดยมีแคว้นซินลาเป็นแคว้นที่3ที่อยู่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของแคว้นโกคูรยอยุคดังกล่าวกินเวลานานกว่า100 ปีและมีการต่อสู้ระหว่างแคว้นกันอย่างต่อเนื่องก่อนที่เกาหลีจะสามารถรวมกันเป็นหนึ่งเดียวได้สำเร็จในยุคต่อมาค่ะทั้งนี้สำหรับรายละเอียดอาณาจักรและราชวงศ์ต่างๆของเกาหลีเพื่อนๆสามารถติดตามได้จากคลิปสรุปประวัติศาสตร์เกาหลีและคลิปอื่นๆในช่องตามลิงก์ที่แสดงไว้ให้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือจะกด Super Thanks ให้แคทก็ได้นะคะไปก่อนละค่ะบ๊ายบาย